สวัสดีครับ มาดูชุด control ชุดนอนนานะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์แล้วก็ เบรกเกอร์ DC นะครับ แล้วก็ ชาร์เจอร์ เบรกเกอร์ AC นะครับ แล้วก็ terminal ส่วนข้างตู้ก็จะมี นี่ครับเต้ารับ AC ให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เต้ารับ DC นะครับ แจ็คชาร์จโทรศัพท์ชาร์จลำโพงบลูทูธแล้วก็ แจ็คเสียบพัดลมเสียบ หลอดไฟนะครับ ผมทำให้ 3 หัวนะครับ ก็จะมีขั้วแบตนะครับ ชุดนี้ ส่วนวิธีใช้งาน อันนี้ผมต่อสายไว้ให้คุณลูกค้านะครับ เป็น บวกกับลบเสียบยังไงก็ถูกนะครับ ชุดนี้ เสียบจากแผงมาครับ อันนี้เป็นต่อขนาน2แผงมาเข้า MC4 ใต้ตู้นะครับ ผมต่อให้ เข้ามาแล้วก็จะมา2เส้นก็จะมาเข้านี่นะครับ บวกลบ แล้วก็จะออกจากเบรกเกอร์ DC มาเข้า charger นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงแผงเป็นช่อง1กับ2ครับ3กับ4ก็เป็นแบตนะครับ เป็นขั้วแบต ขั้วแบตนี่นะครับ ขั้วแบตนี่4กับ5เอ้ย5กับ6นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เป็น ปลั๊ก AC เอ้ยปลั๊ก DC อยู่นี่ครับ อันนี้ก็ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์อะไร เดี๋ยวลองเสียบชาร์จลำโพงบลูทูธดูครับ นี่นะครับ ไฟก็จะขึ้น ชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ปลั๊ก AC กันนะครับ ฝั่งเต้ารับ ต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เบรกเกอร์ AC เปิดปึ๊บขึ้นมา ก็เนี่ยครับก็ขึ้นนะไฟ ไม่มี โหลดให้ลอง เป็นลำโพงบลูทูธครับ เนี่ยครับก็จะขึ้นไฟแดงๆ ขึ้นสถานะว่าชาร์จกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ